ไปช้อปปิ้งหรือไปซื้อเสื้อก็ซื้อแต่สีเนี้ยอย่างผมเนี่ยก็ซื้อแต่สีดำสีน้ำเงิน
อืม
สีฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งจริงไม่ได้ดูเลยว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับหนังหน้าเราหรือเปล่า
อืม
<laughs> มันเหมาะกับบุคลิกภาพเราหรือเปล่าอันนี้อันนี้อันนี้มีผลไหมสีที่ถูกต้องย้อนวัยได้
ใช่
ดูดีได้
ดูดีได้ค่ะ เดี๋ยวเราวางหน้าไว้ตรงนี้ อ่า
<laughs>
สวยงาม
เออเอออันนี้ขาวนี้ไม่เหมาะให้ดูอีกขาวหนึ่งเหมาะกว่า
อ่าใช่ อ่า
พามพามครับ
บางครั้งเวลาเราไปตามคนอื่นเนาะ สุดท้ายไปซื้อตามซื้อไปซื้อมาหลุดความเป็นตัวเอง สรุปฉันเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
พี่ก้องเชื่อไหมถ้าสมมติว่าเราเลือกสีที่ถูกต้องนะ
เออ
กลับไปวัยรุ่นตอนต้นเลย
เอาจริงดิ
จริง
ไม่ต้องไปพบหมอ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะเอา
เดี๋ยวหมอวีดูแลให้
หมอวีดูแลให้
ให้สี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวนะ
เต็งๆเลย
เต็งเต็ง
อ่า
จดไว้
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับวันนี้ครับวันนี้เคยไหมครับเลือกเสื้อผ้าแล้วไม่รู้ว่าสีที่เราชอบแบบเป็นสีที่เรารอดหรือเปล่าหลายๆคนนะครับเลือกสีที่ชอบแต่มันไม่ใช่สีที่ใช่สำหรับตัวเองครับวันนี้จะพามาพบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องสีนะครับของการแต่งตัวสามารถทำให้เราเนี่ยมีชีวิตใหม่ออกไปใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจขึ้นนะครับจะได้รอดในทุกสถานการณ์คนเชื่อถืออยากจะพูดคุยด้วยและสำคัญสนุกกับการแต่งตัวมากยิ่งขึ้นครับครูวีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียกว่าครูวีหรือโค้ชวีครับ
เรียกโค้ชวีก็ได้ค่ะ
วันนี้ฮะชีวิตใหม่ของใครหลายๆคนอาจเปลี่ยนไปเพราะโค้ชวีเป็นไปได้ไหมฮะ
เป็นไปได้
เขาบอกว่าคนจะเปลี่ยนเนี่ยแค่เปลี่ยนการแต่งตัวเนี่ยเหมือนเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยบอกเพื่อนๆเอาไว้คือสีที่ชอบอาจไม่ใช่สิ่งที่ใช่สำหรับตัวเรา
อ่าใช่
หรือสิ่งที่คุณใส่อยู่อาจไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสำหรับคุณ
สมมติว่าเราซื้อเสื้อมาแล้วรู้สึกมันไม่ใช่เราใช่ไหม
อ่า
อย่างแรกคิดได้เลยเนาะ เรื่องของสี โทนสีอาจจะไม่ใช่เรา สีเนี้ยคนอื่นใส่แล้วดูดีนะ
ครับ
แต่เราใส่อาจจะไม่ปังเท่าคนอื่น ค่ะ ก็วีเป็นที่ปรึกษาภาพลักษณ์นะคะ แล้วก็เป็น Color Specialist ค่ะ
เป็นที่ปรึกษาภาพลักษณ์
ใช่ค่ะ
Color Specialist มันแปลว่าอะไรมันคืออะไร
ค่ะ ที่ปรึกษาภาพลักษณ์ก็คือการดูว่าภาพลักษณ์คนนี้อยากจะ present ตัวเองเป็นในรูปแบบไหน
อ๋อ
ซึ่งก็จะ match กับ character ของเขา match กับธุรกิจของเขา เขาต้องไปเจอใครบ้าง match กับไลฟ์สไตล์ของเขา การบอกว่าเขาเนี่ยคือใครเนี่ยคนคนนี้คือใคร
อ๋อ ครับแล้วใครที่มันจะมาเจอน้องวีครับส่วนใหญ่
ค่ะ ปกติก็จะเป็นผู้ประกอบการเนาะ
อ๋อ
เจ้าของ เอส เอ็ม อี ผู้บริหาร
เพื่อนๆเราเนี่ยแหละเขาอยากจะเป็นอะไรเขาถึงมาหา
โอ้ หลายอย่างเลยค่ะ
เออ
อยากดูน่าเชื่อถือขึ้น
ครับ
อยากดูอายุน้อยลง
อ๋อ
อ่า อยากดูผู้ใหญ่ขึ้น
ปัญหาส่วนใหญ่ที่เขาจะมาเจอนี่คืออะไรครับ
แต่งตัวยังไงให้เขาเนี่ยดูมั่นใจแล้วก็ดูดี เวลาเขาไปออกไปเจอผู้คนอ่ะ คนอยากคุยกับเขา อยากคุยด้วย
อ๋อ
เชื่อมั่น
ครับ
รู้สึกเชื่อถือ พูดแล้วคนเชื่อ
สีมีผลต่อบุคลิกของเราและทำให้เราดูดีขึ้นขนาดไหนครับโค้ชวีครับ
อือหือ ได้เยอะมาก
เออ
อย่างนี้ดีกว่า ถ้าสมมติว่าเราใส่สีที่มันใช่เรา ที่มันถูกต้องกับตัวเราเลยนะ
อ๋อ
หนึ่งออร่าออก พี่ก้องรู้สึกว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
หลายๆคนก็เตือนมาเนี่ยผมมากลัวมากเลยว่าเบญจเพสจะมีเรื่องร้ายๆเกิดกับตัวเรา
อ๋อ โอ๊ย อื
ก มันมันเป็นจริงไหมอะโค้ชเวีย
แต่พี่ก้องเชื่อไหมถ้าสมมติว่าเราเลือกสีที่ถูกต้องนะ
เออ
กลับไปวัยรุ่นตอนต้นเลย
เอาจริงดิ
จริง
ไม่ต้องไปพบหมอ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะเอา
เดี๋ยวหมอวีดูแลให้
หมอวีดูแลให้เอาแค่เปลี่ยนสีที่ถูกต้องย้อนวัยได้
ใช่
ดูดีได้
ดูดีได้ค่ะ
อ๋อกลายเป็นแบบว่าเวลาไปขายของที่ไหนดูแล้วเรามีออร่าไอออร่าที่ว่ามันคืออะไรโค้ชวี
อืม ใช่ใช่ค่ะ โอ้โหออร่ามันคือความเปล่งปลั่ง
อืม
ของผิว
อืม
เนาะคือเราไปถึงปุ๊บเฮ้ยคนนี้ใครอะ
เออ
อยากรู้จักอะทำไมหล่อเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เวลาที่คนมาสนใจเราอะมันทำให้เรามีโอกาสมากขึ้น
อ๋อครับไอ้นี่เป็นความคิดที่แบบว่าค่อนข้างผิดไหมเอ่อโค้ชวีคือว่าเราชอบสีเนี้ยไปช้อปปิ้งหรือไปซื้อเสื้อก็ซื้อแต่สีเนี้ยอย่างผมเนี่ยก็ซื้อแต่สีดำสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งจริงไม่ได้ดูเลยว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับหนังหน้าเราหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อืม อืม
<laughs> มันเหมาะกับบุคลิกภาพเราหรือเปล่าอันนี้อันนี้อันนี้มีผลไหม
อ่าจะว่ามีผลก็ก็มีผลค่ะแต่บางคนก็มีไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยสีนี้ชอบนะสีมงคลส่วนตัว
เออ
สีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินเท่านั้นนะ
ทฤษฎีของโค้ชวีนี่คือทฤษฎีมีชื่อว่า
ค่ะ Color Analysis ค่ะ
Color Analysis ไปเอาวิชานี้มาจากที่ใดครับ
ค่ะ เจ็ดสถาบันหกประเทศทั่วโลกค่ะ
เจ็ดสถาบันหกประเทศทั่วโลกคือมีหลักการ
อ่าถูกต้องค่ะมีสำนักค่ะ
มีสำนัก <laughs> มีสำนักมีที่มาไม่ได้มั่วไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้จิตวิญญาณอ่ะโอเคตามทฤษฎีสีเขาแบ่งคนออกเป็นสียังไงครับ
มีสำนัก ไม่ได้มั่ว อ่า เอาง่ายๆเอาสองเฉดก่อนเริ่มต้นขั้น
อืม
beginner คือเอาแค่ cool กับ warm
cool
อืม
กับ warm cool นี่คือเย็นเหรอ
ใช่ cool คือโทนเย็น
โทนเย็น warm
อืม warm โทนร้อน
อ๋อ
สีอ่ะมีสองโทนก่อนเนาะสีมีสี
เออ
cool กับสี warm
เออ
สี cool ก็จะออกเป็น blue base มีความน้ำเงินมีความฟ้าฟ้ามีความม่วงส่วน warm อะค่ะจะมีความ yellow base คือมีความเหลืองติดเหลืองนิดนึง
ครับ
คราวนี้คนนะคะที่จะใส่สี cool ดีอะต้องเป็นผิวโทน cool
อ๋อคนจะใส่สีโทน
อืม
cool ดีต้องเป็นคนโทน cool
โทน cool ใช่ก็คือมีผิวโทน
อ่ะ
cool
อ่ะ cool คู่ cool
อ่า
warm คู่ warm
ใช่ค่ะ
อันนี้ทั้งเพศชายเพศหญิงหรือเปล่า
ทุกเพศค่ะค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็น cool หรือเป็น warm
ดูสีผิว
ดูสีผิว
ถ้าสมมติว่าผิวของเราเนี่ยเป็นผิวอมชมพูมีเลือดฝาดเยอะเป็นแบบหน้าชมพูแดงๆหน่อย
อ่า
นะคะเป็นผิว cool ค่ะ
ถ้ามีเลือดฝาด
อืมหน้าอมชมพู
ขาวอมชมพู
ค่ะ
อย่างอย่างโค้ชวีเป็นอะไรครับ
วีเป็นผิว warm เหมือนกันค่ะ
อ๋อ warm เหรอนี่ขาวสวยใสขนาดนี้เป็น
ใช่ค่ะ
warm เหรอ
ค่ะเป็น warm ค่ะ
ทำไมพิสูจน์จากอะไร
ดูจากสีผิวค่ะผิวอมเหลือง
อ๋อผิวอมเหลืองอ่ะอันนี้เราไม่รู้เลยมีวิธีให้เพื่อนๆเรากลับไปใช้ได้ไหมว่าคุณเป็น cool หรือคุณเป็น warm อันนี้พิสูจน์ได้ไหม
ได้ค่ะ เอาอย่างแรกก่อนเอาเรื่องโทนสีก่อนดีไหมคะเมื่อกี้พี่บอกว่ามี
โทนสี
cool มี warm ใช่ไหมจริงๆมันมี
เออ
season ด้วยนะ มีฤดูของสีด้วย
เออ
Spring Autumn Summer Winter คือถ้าเป็น warm เนี่ยมันจะมีสองตัวคือ
ครับ
Spring กับ Autumn
spring กับ autumn ฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วง
ส่วน cool เนี่ยจะมี Winter กับ Summer
หน้าหนาวกับหน้าร้อน
ใช่ อย่างแรกเนาะเดี๋ยวเก็บผมให้นิดนึงนะคะ ปกติเนาะเวลาเรา test เรื่องสีผิวอะค่ะ เราจะไม่แต่งหน้า ขอผ้าขาวบังก่อนเนาะ อย่างแรกเราผ้ามาวางก่อน อ่ะสิ่งแรกที่เราจะดูเนาะ ดู cool กับดู warm เบื้องต้นก่อน อันนี้คือทาสีใช้เครื่องประดับแทนได้นะ
วิ่ง เออ อ๋อใช้ใช้เครื่องประดับแทนใช้ทองแทนงี้ได้ใช่ไหม
อ่า ใช้เครื่องประดับแทนได้นะใช้ทองแทนใช่
ก็เข้าครัวไปเอาฟอยล์ฟอยล์ปิ้งปลาได้ไหม
เออก็ไม่เคยนะ
เออ
ลองดูก็ได้นะ
เออฟอยล์ฟอยล์ในครัว
ได้แล้วบอกด้วยปกติเนาะถ้าสมมติว่าผิว อมชมพูนะคะจะเป็น cool
เออ
ผิวอมเหลืองจะเป็น warm เดี๋ยวเราลองดูนะคะ
อ่าเดี๋ยวผมจะได้เป็นแบบคุณครูผมไปถือนี่มานะ pointer pointer
อ่ามี
อ่านี่นะครับสังเกตตรงไหนคะสังเกตตรงนี้เหรอที่จะดูสังเกตตรงไหน
อ่า สังเกตนะบริเวณช่วงคางบริเวณช่วงแก้ม
ตรงนี้
ขอโทษนะคะ
กับตรงนี้มีใช่ไหมอ่ะ
อ่าใช่บริเวณช่วงนี้
อ่ะ อ่ะ
มันจะ glow ขึ้น
จะโกรขึ้น
มันจะออร่าออกช่วงใต้แก้มกับช่วงใต้คางจะเห็นชัดไม่ต้องสนใจสีผ้าสนใจสีหน้าตัวเองไม่ต้องสนใจว่าผ้าเนี่ยที่ทาบอยู่สีอะไรให้สนใจ
อ่า ว่าฉันสวยขึ้นไหมฉันฉันดูมีออร่าขึ้นหรือเปล่าอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะคู
หน้าตัวเอง ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ cool
อันนี้คูอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดู warm นะคะอ่ะโอเค
เออ อ๋อดูตรงนี้นะดูตรงนี้ตรงนี้
ดูบริเวณนี้เห็นไหมว่าหน้าสว่างขึ้นตัวที่หนึ่งอะค่ะสังเกตว่าบริเวณช่วงนี้จะคล้ำนิดนึงแล้วพอเราเปลี่ยนสีอะ
อ่า
เห็นไหมช่วงนี้ดูสว่างขึ้น
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเดี๋ยว <laughs> น้องการกูทองมาเลย เบื้องต้นสองสีนี้เคาะว่า
เบื้องต้นดูไปทาง warm
อ่าต่อไป
เดี๋ยวให้ดูบ้างสีผ้าเนี่ยเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวลองดูเนาะอันนี้เป็นสีผ้านะคะอ่ะเดี๋ยวเทียบให้
น้องการเป็น warm อันนี้
อันนี้ผ้า cool อันนี้ผ้า cool
ผ้า cool อ๋อจะได้รู้ว่ามันจะไม่ใช่
อ่ะใช่
จะรู้ว่ามันจะไม่ใช่
อย่างสีขาวเขาก็จะมีสองขาวมีขาว cool กับขาว warm เหมือนกัน
เออ
อ่ะขาว cool เนี่ยจะเป็นขาวครามออกฟ้าฟ้าอันนั้นอะขาว
เออ
cool เดี๋ยวให้เทียบกันระหว่างขาว cool กับขาว warm
เออ
นะขาว warm อ่ะจะออกครีม
เออ
ออก off-white ตัวนี้นะคะขาว cool เนาะอ่ะใช่
อันนี้ขาวนี้ไม่เหมาะให้ดูอีกขาวหนึ่งเหมาะกว่า
อ่ะ
พามพาม สวยจังเลยอะตัว
เห็นไหม
ถ้าเราจะซื้อเสื้อใหม่ก็ขอเป็นขาวนี้
ใช่ให้เป็นขาวออกเหลือง
เขาเรียกขาวอะไรอะ
อันนี้คือขาว off-white ค่ะ
off-white อ๋อถ้าเรียกมีแบบ
ขาวครีมอ่ะเดี๋ยวลองดูสีแดง
ครับ
ดูเนาะอ่ะตัวนี้เป็นแดง cool เดี๋ยวเทียบเนาะระหว่างแดง cool กับแดง warm นะคะสังเกตเหมือนเดิมเลยช่วงบริเวณคางช่วงบริเวณใต้แก้มตัวนี้
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ
ตัวนี้
เฮ้ยแดง warm
อันนี้แดง warm
อันนี้เรียกแดงอะไรฮะ
อันนี้เป็นแดงสดค่ะ
ดูดูต่างนะดูต่างเลยนะ
อืมเดี๋ยวดูเหลือง
เหลืองเหลืองอย่าน้อยใจ
อ่ะเดี๋ยวดูว่าเหลืองเนี้ยไหวไหมเนาะระหว่างนะคะเหลืองนี้กับอีกเหลืองหนึ่งอันนี้เหลือง cool นะคะเดี๋ยวให้ดูเหลือง
เออ
warm นะคะตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้เหมาะกับน้องการมากกว่าแต่ใส่ตัวนี้ก็พอได้นะก็ใส่ใส่ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าอย่างแดงค่ะเมื่อกี้จะเห็นชัดว่าแดง
อ๋อ
cool เนี่ยจะดูมืดไปเลยชมพูค่ะปกติใส่ชมพูไหน
ชมพูอ่อนเลยค่ะอ่อน
ระหว่างตัวนี้นะคะ กับตัวนี้
เฮ้ยอันนี้สวยกว่าอันนี้สวยกว่าครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูน้ำตาล
เออ
ปั๊บ อันนี้น้ำตาลที่เป็นโทน cool
ตามทฤษฎีไม่เหมาะกับน้องการ
อ่าใช่เดี๋ยวดูน้ำตาลโทน
อ่า
warm เนาะ
อ่าโอเคครับ
หน้าสว่างขึ้น
อ๋อ
อ่า มีเทียบ
งั้น
เห็นไหม
อันเนี้ยที่จะบอกก็คือว่าสีเสื้อเนี่ยมีผลต่อออร่าอย่างที่
ใช่
โค้ชวีบอกจริงด้วย
ค่ะอ่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราใส่สีไหนแล้วเหมาะ มันก็เลือกเสื้อผ้าง่าย ไม่ต้องซื้อมาเก็บไว้
อ๋อ
คนส่วนใหญ่ซื้อเสื้อผ้ามาเก็บ
ครับ
คิดว่าวันหนึ่งคงจะได้ใช้
เออ
ซึ่งพอคิดอย่างนี้ปุ๊บ จะไม่ได้ใช้ ตัวต่อไปมันเป็นสี neutral มันเป็นแบบสีตรงกลางระหว่าง cool กับ warm
อ๋อ yeah เฮ้ยแต่สีนี้สวยนะเขาเรียกสีอะไร
ใส่ได้เหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้เรียกว่าสีอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นสีออกโอวัลตินค่ะ
อ๋อ สีโอวัลติน เมื่อกี้รู้ว่า cool กับ warm ไปแล้วว่าอะไรคือแบบว่าสีที่เหมาะกับผิวน้องการและเหมาะกับผิวเพื่อนๆ
อืม
อ่ะ อันนี้คืออะไรครับ
อ่ะ อันนี้เป็นเทียบสี่ season
cool คือ winter กับ summer
อ่ะ ใช่ค่ะ
อ่า หน้าหนาวหน้าร้อน
ค่ะ
อ่า แล้ว warm คือ
มี Spring กับ Autumn
อ๋อ ซึ่งน้องการเป็น warm
อ่ะโอเค แต่อันนี้มันเทียบสี่ season เดี๋ยวให้ดูทั้งสี่โทนเลยว่าเป็นยังไง
อ่า
อ่ะ อันนี้คือสีที่เป็น winter เอ้ยรู้สึกขาวไหม
บอกเขาไปตามตรง
ไม่นะ
บอกเขาไปตามตรง
ไม่ ไม่
มันรู้สึกแบบอึมครึมอึมครึมบนใบหน้า
อึมครึมใช่ไหมรู้สึกซีดๆไหม
เออ เออ
รู้สึกป่วยๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้คือสีที่ใส่ไม่ได้ ใส่ปุ๊บดูป่วยปั๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราปรับไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นสี autumn
อ่าอ๋อ เขียว เขียวเหนียวซับ
อ่า จะดีกว่าเมื่อกี้
ดีกว่าไหม
ดีกว่า
ดีกว่า
เหรอ ดีกว่าหมายถึงว่า รู้สึกว่ามั่นใจกว่า
สีเมื่อกี้
ใช่
อ๋อ
อืม อ่า เดี๋ยวต่อไปเป็น summer นะ เทียมเนาะ
summer
เขียวเหมือนกัน แต่เป็น
เออ
summer
เขียว summer ถึงแม้ว่าจะเป็นเขียวก็มีเขียวหลายเฉดอีกให้เราได้เลื่อก
ใช เพราะฉะนั้นเนาะ อันนี้เห็นไหมว่าน่าจะซีดนิดนึง
ครับผม
เอออันนี้จะดูโทรมๆอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสปริงให้เนาะว่าเป็นยังไง
ถูกสีเรา ถูกโฉลก
อ่าใช่ที่มันถูกกับเรา
ถูกโฉลก
ก็สังเกตว่าตัวที่สองกับตัวที่สี่
อ๋อจะจะ bright อ่าโอเค
ใส่แล้วขึ้นกว่า อ่า โอเค เมื่อกี้มีสองตัวเนาะ ก็คือจะเป็น spring กับ autumn
ครับ
ที่เราใช้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มัน มันดี
อ่า
มันขึ้นนะคะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้เทียบนะคะ เดี๋ยวเราวางหน้าไว้ตรงนี้ อ่า
<laughs>
ชมเลย
สวยงาม
เออเออ
อันนี้คือสี autumn เดี๋ยวให้เทียบนะ ระหว่าง autumn นะคะ กับ อันเนี้ยสปริง อืม จะเห็นว่าอันเนี้ยสดใสกว่า
อ๋อ
แต่ของพี่ก้องอะ autumn ดีกว่า
เอามาลองสิ
อันนี้สปริงค่ะ
จริง
ไม่ถูกต้อง
อ่า
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อ่า autumn ไปได้ดีกว่า พี่ก้องใช้สีสปริงเนี่ยสีมันจะเด่นกว่าหน้า แปลว่าถ้าเดินไปไหนเนี่ยทุกคนจะมองแต่เสื้อ ไม่มองหน้า อยากลอง winter กับ summer ไหม
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น summer ค่ะ อ่ะดู winter เออ
อ่า winter winter
อันนี้มืดหนักนะ
อ๋อซึ่งซึ่ง summer กับ winter ไม่เหมาะเขาอยู่แล้ว
ไม่เหมาะค่ะ
อ๋อ
เป็นสีที่มืด อ่ะ
อ๋อ คืออย่าไปฝืน
เดี๋ยว autumn เดี๋ยว autumn จะดีขึ้น หนึ่งจังหวะ ปั๊บ เห็นไหมหน้าดูสว่างขึ้น
เออ อันนี้คือ
อืม
the best อ๋อ
อันนี้ออร่าออกเลย อ่าอ่ะลองดู
อันไหนอันอันไหน
ลองดู
summer
ตัวนี้ summer ค่ะ ตัวนี้ summer อ่า
เนี่ยเหรอ
อ่าค่ะ
ไม่รอดเหรอ
ไม่รอดค่ะ
อ่ะ winter winter ไปเที่ยวสกีรีสอร์ท
อันนี้หน้ามืดเลยนะ
เหรอ
น้องการผิวเป็นสปริงใช่ไหมคะ
ครับ
สปริงเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นอีกสามสปริงนะ
โอ้โห
มาดูเนาะเดี๋ยวจับให้ค่ะ ระหว่างตัวนี้นะสปริงตัวนี้
อันนี้เรียกอะไรสปริงอะไรกับสปริงอะไร
กับ ตัวนี้เป็น warm spring ค่ะ ตัวนี้ warm spring
โอ้โห
ตัวนี้ light spring
อ๋อ
อืมอ่า
อ่า
ตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อ warm กับ light
อ่า warm กับ light
อันไหนอันไหน
นะคะ light
light รอดกว่าเหรอ
light รอดกว่า หน้าดูสว่างกว่า เอาใหม่เมื่อกี้ warm กับ cool ใช่ไหมคะ
เออ อันนี้เป็น warm แล้วอ่าเป็น warm แล้ว
อ่า อ่าเป็น warm แล้วดูว่า warm อะไรก็คือ warm spring หรือ warm autumn
น้องเขาเป็น
เป็น spring
เป็นสปริงอ่าพอเป็นสปริงเสร็จแล้วก็มาเลือกว่าเป็นสปริงอะไร
อ่า เป็นสปริงอะไรอีกทีหนึ่ง
spring light spring
สปริงเนี่ยมีสามสปริง
เออ
มี warm spring light spring กับ bright spring
อ๋อ
อ่าเมื่อกี้เทียบนะระหว่าง warm spring กับ light spring เนี่ย
อ่า
ใส่ light spring แล้วดีกว่า
light spring แล้วเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นผิวประมาณน้องการ
อ่าคือตัวนี้
เอาโพยนี้ไป
เอาพอยนี้ไป
เข้าร้านเสื้อทุกครั้งอ๋อขาวขาวขาวแก้ขาวนี่ไง
คราวนี้ได้ค่ะเขาเขาเอาไปขาวครีมเนาะ
อ่า ฟ้าฟ้านี้ฟ้านี้มีป่ะ
อ่ามียังมียัง
มีแบบนี้อ๋อรอดรอดได้
อืม ไอ้ trick ตัวเนี้ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือ เส้นเนี้ยค่ะ ตรงกลางเนี้ยมันเป็นสีเฉดเครื่องสำอางที่ใช้ได้ทั้งหมดเลย สีลิปสติก
อ๋อ
สี blush on อ่าใช่
และเอาอันเนี้ยมา match ระหว่างเสื้อกางเกงได้ไหม
ได้ค่ะ ก็สามารถ match ได้ทั้งหมดเลยเนาะ
อะไรอีกเนี่ยโค้ชวีมีอะไรให้อีก
อ่ะเดี๋ยวจะ ให้เทียบไงให้เทียบว่าแบบใช้ลิปสติกที่มันแบบสีที่มันใช่เราเนี่ยอ่าใช้เราเป็นยังไง
อ๋ออันไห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 น
อ่ะ อ่ะอันนี้เราจับเทียบ อันนี้คือลิปสติกที่
เหมาะ
เหมาะกับเรา สีลิปสติกที่เหมาะกับเราคืออะไร
อ๋อ
สีการแต่งตัวที่เหมาะกับเราคืออะไรแต่ถ้าสมมติว่าเราไปแบบไปโดนลิปสีอื่น
งั้น ครับ
ตามเขารีวิว
เออ
เราคิดว่าเอ้ยมันมันน่าจะดีนะ สมมติว่ารีวิวมา
ธาตุสื่อลิปสติกสีนี้ค่ะ ไม่รอดเหรอ อย่าไปเชื่อเขา
อ่าอย่าไปเชื่อค่ะ เชื่อตัวเอง
เชื่อตัวเอง
กับตัวนี้ เห็นไหมอ่า
โอ้โห เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะดูดีขึ้นอยากจะมั่นใจขึ้น
อ่า อืม
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญเรื่องสีและการแต่งตัวจะแนะนำว่าไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ดูอันที่มัน match กับตัวเองเนาะเวลาการแต่งตัว อย่าไปตามคนอื่นมากจนเกินไป หรือว่าถ้าจะตามอ่ะก็ดูว่าเฮ้ยสีผิวเนี่ยเขาใกล้เคียงกับเราหรือเปล่า หุ่นใกล้เคียงกับเราหรือเปล่า character ใกล้เคียงกันไหม
ครับ
บางครั้งเวลาเราไปตามคนอื่นเนาะสุดท้ายไปซื้อตามซื้อไปซื้อมาหลุดความเป็นตัวเอง
อ๋อ
สรุปฉันเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย
มั่นใจเลยเพื่อนๆทุกคนอยากจะดูดีอยากจะออกไปแล้วแบบว่าดูน่าเชื่อถือคนอยากเข้าหาทริคนะครับทริคหน่อย
ค่ะ อ่าให้สี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวนะ
เต็งๆเลย
เต็งเต็ง
อ่า
จดไว้มี T O P P อ่ะจำไว้ ก่อน T O P P P ตัวแรกคือ
T O P P
time
Time
timing timing ก็คือแต่งตัวกลางวันกับกลางคืนแต่งให้เหมือนกันนะ อันนี้ลองดูว่าไปช่วงเวลาไหน งานมันงานเช้าหรืองานเย็น
เออ
O ที่สอง occasion
Occasion สถานการณ์
อ่า สถานการณ์ไปงานอะไร ไปงานบวชงานแต่ง หรืองานไป
เออ
business pitching P ค่ะ place
Place
ไปที่ไหน
สถานที่โรงแรม
อ่า
ออฟฟิศว่ากันไป
ใช่ อ่าค่ะ
อ่า
ตัวสุดท้ายคือ P people
People
ไปเจอใคร
ไปเจอใคร
อืม
อ๋อ เป็นสี่
สี่ตัว
trick T O P P Time Occasion
place people ใช่ค่ะสี่ตัว
Place People อ๋อ ของต้องแพงไหม ต้องมียี่ห้อต้องมีราคาหรือเปล่า
ไม่
ผสมผสมได้ไหม
อ่า
หรือยังไง
ไม่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ของที่มันราคาสูงๆเนาะ
อืม
ของราคาปกติที่เราหาซื้อได้ก็สามารถแต่งให้ดูแพงได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือขอให้เหมาะกับตัวเรา
ให้เหมาะกับตัวเราเนาะให้เหมาะกับ
สีให้เหมาะกับตัวเรา
สี styling แล้วก็ให้เหมาะกับ body ของเรา
อ่า งั้นสุดท้ายครับ บอกเพื่อนๆหน่อยว่าการแต่งตัวดี นอกจากทำให้เราดูดีแล้ว ยังเป็นการให้เกียรติกับตัวเรา ออกมาสนุกกับการแต่งตัวไบรท์ขึ้นมีออร่าขึ้นบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
อ่า อ่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนสนุกกับการแต่งตัวเนาะเพราะว่าการแต่งตัวมันไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกนะคะ แต่อยู่ที่ว่าอะไรที่มันเหมาะกับเรานะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองหาว่าอะไรที่เหมาะกับเราสี styling หรือว่าจะเป็น body ของเราดูจุดเด่นของตัวเอง เราเด่นด้านไหน แต่งตัวให้มันเสริมจุดเด่นของตัวเองให้ได้
ครับ เผื่อเพื่อนๆฮะ บอกว่าไม่ไหวแล้ว ทำตัวเอง บอกว่าหาฟอยล์หาสีทองเทียบสีไม่ได้ อยากจะมาเจอโค้ชวี มาได้ไหม
ค่ะ มาได้ค่ะ
ติดต่อได้ที่
ค่ะที่ ไอ จี นะคะ image dot signature นะคะ หรือว่าทาง Facebook The Image Signature Academy by Coach V ค่ะ
ครับ และนี่คือเรื่องราวฮะ ที่ทำให้เราสามารถที่จะสนุกขึ้น ให้เกียรติตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะเลือกสีเสื้อผ้าได้สนุก แล้วก็พลาดน้อยลง ทำให้เราสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นครับ และนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ธุรกิจที่เกิดขึ้นจริง โค้ชที่มีจริงๆนะฮะ กับโค้ชวีของเราครับ ขอบคุณมากครับโค้ชวีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ในฐานะฮะที่แต่งตัวก็งงๆพลาดๆบ้างอะไรที่ไม่ควรเลย
อืม ใส่สูทสีดำไปทุกงานอืม
ทำไมอะครับ
เพราะว่าจริงๆ
ทำไมอะครับโค้ชวี
จะบอกว่าจริงๆอ่ะสูทสีดำมันไม่ได้เหมาะกับทุกๆที่ที่จะไป คนไทยชอบมีความรู้สึกว่าใส่สูทสีดำดูเรียบร้อยดูเป็นทางการ
เออ เออ
อ่าแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีอีกหลายสีให้เล่นเลย